มีรถไหมคะ
มีครับ มีอยู่สามคัน
มีคฤหาสน์ไหมคะ
ถ้าในกรุงเทพก็มีอยู่สามหลังครับ แล้วผมก็ยังมี
ฉันว่าคุณดีเกินไปเราไม่เหมาะสมกันนะคะ
เฮ้ย เดี๋ยวคุณ
เอ๊ะ อิงคะ นี่มันยายมัดหมี่นี่ เป็นไงจ๊ะ ยังโสดตัวคนเดียวอยู่เหมือนเดิมอีกเหรอจ๊ะ หรือว่าเธอยังลืมอิงแฟนของฉันไม่ได้อีกอะ
อย่าคิดไปเองเลยค่ะ ฉันเนี่ยไม่เหมือนใครบางคนแถวนี้หรอกที่ชอบเก็บขยะ มารีไซเคิลมาใช้งานนะคะ
แก
นี่มันมีเธอนี่ยังปากปีจอเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลยนะ อย่างเงี้ยผู้ชายที่ไหนจะมาชอบเธอ
คุณคิดผิดแล้วล่ะค่ะ ตอนนี้เนี่ยฉันมีแฟนแล้ว ทั้งสูงกว่าคุณ หล่อกว่าคุณ แล้วก็รวยกว่าคุณด้วยค่ะ
ผมอะเป็นถึงหัวหน้าผู้จัดการสตาร์อินดัสทรีแล้วคนอย่างคุณอะนะจะหาผู้ชายที่ไหนที่ดีกว่าผมได้ ไม่เชื่อหรอก
งั้นพอดีเลยจ้ะเสาร์นี้จะมีงานหมั้นของฉันกับอิงน่ะ ขอเชิญเธอกับแฟนเธอมาร่วมฉลองด้วยเลยละกัน จะได้ทำความรู้จักกับแฟนเธอไปด้วยเลยไง ดีไหมล่ะ
ฉันไม่ว่างอ่ะพอดีว่าวันเสาร์เนี่ยฉันกับแฟนก็จะจัดงานมั่นเหมือนกัน
หรอ โอ๊ย ฉันจำผิดอ่ะ จริงๆแล้วงานหมั้นของเรามันวันเสาร์หน้านี่นา งั้นพอดีเลย งั้นฉันขอไปฉลองงานหมั้นของเธอก่อนแล้วกัน แล้วเจอกันนะ ไปค่ะ
คุณชัยคะ คนของ Star Industry ส่งเมลมาขอความร่วมมือกับเราอีกแล้วค่ะ
อ๋อ บริษัทนั้นใช้ได้อยู่ครับ งั้นคุณเลขาช่วยนัดให้ผมในอาทิตย์หน้านะครับ
สวัสดีค่ะ ฉันคิดมาใหม่แล้วเนี่ย ฉันว่าเราสองคนก็เหมาะสมกันอยู่นะคะ พอดีว่าอาทิตย์หน้าเนี่ย เพื่อนของฉันจะจัดงานมั่น คุณไปกับฉันด้วยได้ไหมคะ
โอเคครับ
แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งคือ เขาจะมาไหมเนี่ย
มันมี ว่าแต่งานมั่นนี้แปลกๆนะ ไม่มีญาติผู้ใหญ่เลยเหรอ แล้วไหนแฟนเธอล่ะ
เราจัดงานกันแบบง่ายๆอ่ะ เชิญเพื่อนมาทานข้าวพอเป็นพิธี ส่วนแฟนฉันก็ เดี๋ยวก็มา
โอ้โหยขนาดงานมั่นยังมาสายขนาดเนี้ยมัดมี่ไม่ใช่ว่าเธอกำลังหลอกพวกเราอยู่นะ ไม่ต้องกลัวเสียหน้าหรอกนะต่อให้เธอหาแฟนไม่ได้อะก็ไม่มีใครหัวเราะเยาะเธอหรอกนะ
ขอโทษนะครับ ผมมาสายไปหน่อยอ่ะ
มันหมีนึกว่าคุณจะไม่มาแล้วซะอีก
งานมั่นของเราสองคนเนี่ย จะขาดผมได้ไงครับ
คุณลองดูเมนูก่อนนะคะ วันนี้เนี่ยมันมีเป็นคนจ่าย อยากกินอะไรนะ สั่งได้หมดเลยค่ะ
เอ้ยมัดมี่ซันอยากสั่งอันนี้พอดีเลยอ่ะ ขอซันสั่งได้ปะ
ได้ค่ะ วันนี้เนี่ยเป็นวันมงคล อยากกินอะไรเนี่ย สั่งได้หมดเลยนะคะ
งั้นเอาวันนี้ อันนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้ด้วยค่ะ แล้วก็นี่ นี่ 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 อันนี้ อันนี้มาสามที่เลยนะคะ ส่วนหน้านี้เอาทั้งหมดเลยค่ะ
คุณช สวัสดีค่ะ ค่าอาหารทั้งหมด สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ และนี่ก็คือของขวัญที่ระลึกสำหรับลูกค้าที่มีค่าใช้จ่ายสูงสุดในประวัติศาสตร์ร้านเราค่ะ
อะไรนะ สามแสน
อุ๊ยจะบอกนะว่าพวกเธอไม่มีตังค์จ่ายกันอะให้พวกเราติดต่อเงินกู้ด่วนให้ไหม
ไม่ต้องกังวลครับ ที่นี่เป็นเครือโรงแรมของบริษัทเราเองเซ็นบิลได้ครับ
นี่มันมีแฟนเธอที่ขี้โม้จังเลยนะ ผู้ชายคนนี้เขารู้ไหมว่าที่นี่ที่ไหน ที่นี่คือโรงแรมทะลุดาวในเครือเวนเอ็นเตอร์ไพรส์เลยนะ หรือว่าผู้ชายคนนี้เขากำลังจะบอกว่าเขาคือเฮียชัย เจ้าของเวนเอ็นเตอร์ไพรส์เหรอ
มันไม่รู้นะว่าคุณอยากจะช่วยอ่ะแต่ฉันว่ามันเวอร์ไปหน่อยอ่ะทำไงดีอ่ะ
เซ็นบิลให้ผมหน่อย แล้วก็เอามงกุฎแจกแขกบนโต๊ะคนละหนึ่งอันนะครับ
ยินดีรับใช้ค่ะในท่านใช้ มีอะไรเรียกใช้ได้ตลอดนะคะ
ครับ ขอบคุณนะครับ
คุณชัย คุณคือเฮียชัยเหรอ เฮียชัยครับ เป็นเกียรติมากครับที่ผมได้พบตัวจริงท่าน เพื่อเป็นการขอโทษผมขอดื่มแก้วนี้ให้หมดนะครับ ผมชื่ออิง เป็นหัวหน้าผู้จัดการ Star Industry ครับ
การประชุมกับ Star Industry เนี่ยไม่จำเป็นแล้วครับ ผมว่าวันนี้เราน่าจะได้คุยกันมากพอแล้ว ไปนะครับ คุณว่าที่ภรรยา